ไม่มีอะไรมากหรอกลูก ลูกดูนะ ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้นะลูกนะ <laughs> ลูกบอกเฮ้ยแม่จะทำอะไรอ่ะ <laughs> อ๋อไม่ทำอะไรมากหรอกลูก นี่ไง แม่ก็แค่อยากจะระเบิดจักรวาลให้ลูกดูนะเท่านั้นเอง เฮ้ย มีใครมา โอ้ตำรวจมาพระเจ้าจอร์จเราจะทำไงดีคะทุกคนไอ้ไม่นะ ทุกคนทุกคนลูกลูกลูกหลบหลบหลังแม่ไว้หลบหลังแม่ไว้ <laughs> ไม่เป็นไรอย่ามาทำอะไรลูกฉันนะเขาบอกให้หมุนรอบๆตัวค่ะ เขาบอกให้ยกมือขึ้นแล้วหมุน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  อะไรกันครับเนี่ยอ้าวตายเลยอ้าวแล้วลูกๆฉันล่ะ <laughs> หนูลูก ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และวันนี้นะคะเรากลับมาแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven นั่นเอง ก็คือมี FC ขอมานะคะ อยากให้พี่ริต้าเนี่ยเข้ามาเล่นใน map นี้อีกนะคะ วันนี้พี่ริต้าก็เลยรับบทนะคะ เป็นคุณแม่ แล้วก็กำลังจะพาลูกๆไปทัวร์ map กันค่ะทุกคนก็จะพาลูกๆทั้งสองคนนะคะ เป็นลูกชายนะคะกับลูกสาวนะ ไปเที่ยวรอบเมืองนะคะ1วันนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงและจะป่วนแค่ไหนเนาะโอเค เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป ไม่รู้ว่าลูกๆอยากไปไหนนะคะ แต่ว่าไปเร็วไปเร็วลูกๆเร็วลูกๆลูกๆ <laughs> ดูลูกแต่ละคนนะโอเคเราขับรถไปดีกว่าเนาะเลือกรถให้ลูกๆนั่ง คันนี้คันนี้คันนี้ไป เดี๋ยวแม่ขับให้นะลูกนะเฮ้ยเดี๋ยวแม่ขับแม่เป็นคนขับโอเคลูกลูกขึ้นมาเลยค่ะลูกไม่ต้องแย่งกันนั่งหลังนะลูกนะลูกอุ้ยลูกไม่ยอมนั่งอ่ะลูกเร็วลูกแม่จะไปแล้วนะโอเคลูกไปแล้ว โอเคตอนนี้นะคะเรามาจอดกันอยู่ที่แบงค์นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาลูกนะคะมาฝากเงินที่ธนาคารกันค่ะทุกคนเย้ <laughs> มาฝากเงินจริงๆใช่ไหมโอเคเราจะพาลูกมาเปิดบัญชีนะคะทุกคนเอาใบไหนดีเอาใบนี้แล้วกันเราได้เงินมาด้วยเย่ ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วได้เงินอะไรทุกคน ไปลูกลูกตามมา เดี๋ยวแม่จะพามาทำอะไรสนุกสนุกเดี๋ยวแป๊บนึง การที่เราจะเข้าไปได้เราจะต้องมีบัตรนี่ เดี๋ยววันนี้แม่จะพามาทำอะไรสนุกสนุกนะลูกมาเร็วลูกนี่ปรึ้งนี่แม่มีบัตรผ่าน ผ่านได้ไหมโอเคผ่านได้ ตรงนี้คืออะไรคืออะไรก็ไม่รู้เรามาทำอะไรกันสนุกสนุกกันดีกว่าค่ะทุกคนแม่คะแม่มาจอดตรงนี้ทำไมอ่ะมีอะไรเหรอแม่จะมาทำอะไรตรงนี้อ่ะอ๋อไม่มีอะไรมากหรอกลูก <laughs> ไม่มีอะไรมากหรอกลูก ลูกดูนะ ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้นะลูกนะ <laughs> ลูกบอกเฮ้ยแม่จะทำอะไรอ่ะ <laughs> อ๋อไม่ทำอะไรมากหรอกลูก นี่ไง แม่ก็แค่อยากจะระเบิดจักรวาลให้ลูกดูนะเท่านั้นเองอุ้ยตรงนี้ไฟไหม้อุ้ยจะระเบิดแล้วทุกคนเราจะต้องรีบเอาอันนี้เอากระเป๋าเงินมาค่ะ เอาปากกาเป๋าเงินมา อุ้ยที่นี่ไม่มีตำรวจด้วยสบายมากเลยไปไปลูกอ้าวไปยังไงอะลูกลูกกดบัตรผ่านให้แม่ไปการ ตอนนี้นะคะ เราก็พาลูกๆนะคะมาปล้นธนาคารนะทุกคนก็สนุกดีนะเฮ้ย มีใครมา โอ้ตำรวจมาพระเจ้าจอร์จเราจะทำไงดีคะทุกคนไอ้ไม่นะทุกคนลูกหลบหลังแม่ไว้หลบหลังแม่ไว้ <laughs> ไม่เป็นไรอย่ามาทำอะไรลูกฉันนะ stop right there ไม่เราไม่ stop ค่ะทุกคนเราจะต้องหนีลูกๆขึ้นรถลูกๆขึ้นรถเฮ้ เราจะหนีตำรวจนะทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าหนีตำรวจตำรวจตามไหมโหตำรวจตามไม่ทันเฮ้ยเดี๋ยวลูกทำไมลูกไม่ขึ้นมา ลูกอยู่ไหนลูกไปไหนทำไมลูกไม่ขึ้นมา จะแม่ตำรวจมาหนีเร็วเดี๋ยวแต่ลูกค้างอะไม่ได้ปะลูกเร็วลูกขึ้นรถ ลูกขึ้นรถ <laughs> อ้าฮ่าฮ่าแล้วหนีดูสิว่าเขาจะตามเราทันไหม ไปไหนดีเราจะพาลูกหนีลูกไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวแม่จะพาลูกๆหนีไปเองนะเรา คิดว่าเราจะโชว์แมนนะคะเราจะไปโอ้ยมา <laughs> มาชนกันมาสักตับมาหน่วยสวัสดมาเลย อุ้ยมีรถมาเพิ่มแล้วค่ะทุกคนไปเราลงไปมอบตัวดีกว่า เราลงไปมอบตัวให้ตำรวจ โอ้ยอย่ายิงลูกฉันนะอย่ายิงลูกฉันโอเคเรามอบตัว ในที่สุด โอ้โหตำรวจแบบอะไรก็ไม่รู้ทุกคนตำรวจจับเราก็ไม่ได้ hand up ไม่ hand up จะเป็นอะไรไหมทุกคนคือแบบว่า ซอมบี้ <laughs> เขาบอกให้ยกมือขึ้นเราจะไม่ชูมือขึ้นค่ะ ชูมือขึ้นก็ได้ชูมือขึ้นแฮร์ริส <laughs> ทำไมลูกฉันทำไมเธอบูลลี่ลูกฉันเหรออย่ามาบูลลี่ลูกฉันนะเขาบอกให้หมุนรอบๆตัวค่ะเขาบอกให้ยกมือขึ้นแล้วหมุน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  อะไรกันครับเนี่ยอ้าวตายเลย อ้าวเขาตายแล้วอะ Get in the CSR now CSR คืออะไรอ๋อโอเคเราขับรถตำรวจหนีกันดีกว่า ไป เราจะไป สถานีตำรวจใช่ไหมใช่เอาแล้วลูกๆฉันล่ะ <laughs> หนูลูกวิ่งตามดุกดิกมากเลยอ่ะโอ้ยแล้วดูตำรวจขับรถภาษาอะไรเนี่ยตำรวจ แล้วลูก <laughs> ดูลูกดิแล้วดูตำรวจขับรถดิโอ้โหประเทศไทยน้ำตาจะไหลลูกๆตามแม่มานะลูกไปเข้าคุกด้วยกันเถอะนี่คืออะไรเนี่ย ให้ขับให้ไหมคะคุณตำรวจจะไปไหมเนี่ย police station น่ะเดี๋ยวได้ไปปล้นรอบสองลูกๆตามแม่มา <laughs> ลูกดุกดิกมากเลยอะโอเคเราไปแล้วนะคะที่ police station นะฮะเรามาที่สถานีตำรวจแล้ว <laughs> ลูกจะไปขับรถตำรวจเขาไม่ได้นะลูกลงมาแล้วตำรวจอะตำรวจภาษาอะไรไม่มีกุญแจมือเหรอนี่เราจะต้องเดินไปแบบมอบตัวให้เขาเลย <laughs> เราแบบเดินไปแบบถวายตัวมากอ่ะไปทุกคนลูกๆเข้ามาโอเคอ่ะอยากรู้ว่าตำรวจจะทำอะไรต่อโกเอ้ยทุกคนเราโดนขังทุกคนเราอุตส่าห์ชูมือขึ้นแล้วม้วนม้วนแล้วนะทุกคนเราโดนขังอ่ะอุ๊ยนี่ไงเราออกได้เย่ <laughs> ออกได้ก็ง่ายไปไหมลูกบอกว่าฮือทำไงดีติดคุกไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวแม่ลองระเบิดแหกคุกให้ละกันเนาะมาแหกคุกกันค่ะทุกคนอุ้ยระเบิดไม่ได้อ่ะ Give me the bag right now อ่ะเอาไปอ๋ออยากได้อ่ะเอาไปเอาระเบิดไป <laughs> ตาย <laughs> ตายเลยเอาตำรวจเอาตำรวจตายแล้วเหรอโดนระเบิดเข้าไปเอาอีกสักครั้งหนึ่งไหมตำรวจเอือ กระเป๋าไปเดี๋ยวเราไปปล้นใหม่ก็ได้ ให้เขาไปค่ะให้กระเป๋าเขาไปแล้วเราก็ติดเข้ามาติดคุก เอาหนูออกไปหน่อยโอ้ไม่ใช่หนูสิเราเนี่ยพาครอบครัวเราออกไปหน่อยจะมาติดคุกกันทั้งบางอย่างนี้ไม่ได้นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนอนคุกสักคืนนึงก็น่าจะหลับสบายดีหรือเปล่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวแม่พาหนีแม่พวกเรามีทางหนีนะนี่แม่รู้แม่รู้ตามมาตามมาลูกๆตามแม่ขึ้นมากระโดดขึ้นมาลูกกระโดดขึ้นมาเก่งมากเก่งมาก ไม่มีใครตามมาด้วยค่ะสบายไปไปลูกๆไป พาลูกๆหนีไปเดี๋ยวแม่ถอยรถมาให้เลย ไป เราไปหนีกัน เอ้ย เดี๋ยวขับรถให้ลูกๆสิมาเร็วขึ้นรถ ไป แหกคุกหนีกันเราจะไป เยาะเย้ยคุณตำรวจด้วยเพราะคุณตำรวจแบบอะไรก็ไม่รู้ทำงานหละหลวมมาก เราจะไปไหนอีกดีอ่ะลูกๆลูกๆอยากทำอะไรดูซิ อันนี้คือวันเกิดเหรอไหนดูซิมีอะไรลูกๆลงมาวันนี้คือวันเกิดลูกคนโตที่หัวแดงๆนะฮะเดี๋ยวแม่จะพาเล่นกดเล่นเลยฮะลูกๆเล่นเลยนี่ตอนนี้ลูกเล่นแล้วนะสองคนแง้นแง้นลูกแง้นแง้นแล้ว <laughs> สนุกกันไหมสนุกมากเลยฮะขอบคุณนะคะที่พามาเล่นน่ะแม่ฮะมีอะไรอย่างอื่นทำบ้างไหมฮะผมเริ่มเบื่อแล้วอ่ะอ๋อมีลูกมีลูกไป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 ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมานี่สุขสันต์วันเกิดนะ มานั่งกินระเบิดกันเถอะลูกนี่แม่มีเงินด้วยเดี๋ยวแม่จะเปย์ลูกอะ ให้เป็นของขวัญวันเกิดอู้เงินเยอะมากขอบคุณค่ะแล้วทำไมน้องๆจะต้องแบบ ตึ๊ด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 จะไปเที่ยวที่อื่นกันบ้าง มา เอากระเป๋าไปเข้าไปค่ะทุกคนลูกๆมาลูกตามมาเดี๋ยวแม่จะพาไป เกาหลีใต้ใต้ใต้มาเย่มีอะไรกินได้ไหมเนี่ยน้ำยาล้างห้องน้ำเหรอ <laughs> อ๋อตอนนั้นพี่ต้าจำได้เลยพี่ต้าเคยมาถ่ายแบบเนี้ยทุกคน Brookhaven แล้วก็แบบบอกว่าตรงนี้คือทีวีก็คือแบบว่าเข้าห้องน้ำไปแล้วก็ดูทีวีไปตลกมากอ๋ออันนี้คือแบบห้องส่วนตัวสุดๆเดี๋ยวแม่ขับเครื่องบินให้ดูนะลูกนะไปเรากลับได้แล้วลูกแม่พาทัวร์แค่นี้นะลูกนะเราไปที่อื่นกันลูกมาทางออกเย่เราถึงเกาหลีใต้แล้วลูกๆไปเราไปไหนกันต่อเด้อเดี๋ยวแม่พาไปสร้างบ้านดีกว่าค่ะลูกลูกๆน่าจะอยากมีบ้านกันนะเดี๋ยวแม่พาไปสร้างบ้าน โอเคมาแล้วมาลูกลงจากรถมาทำเลตรงนี้ดีกว่าสวยๆเดี๋ยวแม่สร้างบ้านให้นะเราจะอยู่บ้านกันแบบคฤหาสน์เลยนะคะ อยู่กันอย่างอบอุ่นเฮ้ยลูกน่าจะชอบบ้านที่แบบมีเครื่องเล่นเยอะๆงั้นแม่เลือกหลังนี้ให้เลยเพราะว่าลูกสองคนของเรายังเล็กอยู่นะคะนี่เป็นไงบ้านสวยไหมนี่เดี๋ยวแม่พาชมบ้านนะลูกนะตามมาตามมานี่เป็นไงบ้านสวยไหมนี่คือแบบว่าเป็นบ้านที่แบบเด็กๆต้องชอบแน่ๆค่ะอันนี้คือในส่วนของห้องน้ำนะคะอุ๊ยแม่กำลังฉี่อยู่ มาดูแม่ฉี่เหรอลูกบอกว่าว้าวบ้านใหญ่มากเลยค่ะมีสไลเดอร์ด้วยลูกน่าจะชอบนะลูกน่าจะแบบดีใจน่าดูเลยแต่ลูกหัวแดงนี่ งงในเทรนด์การแต่งตัวนิดนึงนะคะลูกแต่งตัวแบบงงมากเลยอ๋อสงสัยมันเป็นแฟชั่นนะคะทำไมแม่อึเหม็นจังบ้าเหรอแล้วมาดูแม่อือทำไมล่ะไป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 โอเคเดี๋ยวแม่พาไปดูชั้น2นะลูกเว้ยอันนี้คืออะไรสไลเดอร์เหรอ ไป เฮ้ยตกใจ ตกใจเลยทำไมมันลื่นอย่างนี้ล่ะอ๋อลูกหูหัวทิ่มเลยลุงนี้แม่จะได้รับลูกไว้ไม่คิดว่ามันจะลื่นขนาดนี้อ๋ออันนี้คือที่นอนมาพักผ่อนกันลูก <laughs> ลูกน่ารักมากเลยลูกสองคนของแม่ ลูกกรนด้วยลูกตื่นก่อนแม่จะพาไปชมบ้านเอาแม่ไปแล้วนะเฮ้ย ลูก ลูกไปออกจากบ้านกันดีกว่าลูกๆเราไปที่อื่นกันบ้างไป เดี๋ยวแม่จะพาไปเล่นอะไรสนุกสนุกนี่ สนุกมากเลยโรงเรียนพวกเราน่าอยู่ <laughs> ลูกๆจะต้องมาโรงเรียนเข้าใจไหมมาห้องเรียนคณิตศาสตร์ที่น่าเรียนมากที่สุดลูกไป นั่งเรียนนั่งเรียนดีมากเดี๋ยวแม่จะนั่งเรียนเป็นเพื่อนเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้สินี่นะลูกคือโรงเรียนที่ แม่เนี่ยให้ลูก มาเรียนที่นี่นะคะแม่เลือกให้เลยเป็นโรงเรียนอินเตอร์เลยนะแม่จ่ายค่าเทอมเรียบร้อยแล้วอ้าวเหรอแม่ไม่ถามพวกหนูเลยสักนิดว่าหนูอยากเรียนกันไหมอ่ะหนูก็ลูกๆก็ต้องอยากเรียนอยู่แล้วอันนี้เขาบอกว่าอะไร You will never get bored when you try something new There's really no limit to what you can do หนูไม่อยากเรียนไม่ได้ หนูไม่อยากเรียนไม่ได้นะลูก หนูต้องเรียนหนังสือเข้าใจไหม คำนี้แปลว่าอะไร ล่าสุดแม่กลายเป็นครูไปแล้ว แปลว่าอะไร ไหนตอบสิ หนูจะไปรู้เหรอ ครูยังไม่ได้สอนอะไรเลยอ่ะ นี่ไม่ใช่ครู นี่คือแม่ นั่นแหละ แม่ไม่ได้สอนอะไรหนูเลยอ่ะ แม่มัวแต่แต่งสวยไปวันๆ ไม่ได้นะ นี่พูดอะไรเนี่ย <laughs> เข้าใจไหมลูก เข้าใจก็ได้ชิหนูไม่อยากเรียนเลย เอาไม่อยากเรียนนั้นก็ออกมาไปไปไปอันนี้คือยิม อุ้ยอุ้ยเล่นบาสกันไหม เล่นบาสได้ไหม เรามาเล่นบาสกันเถอะให้ลง ให้ลง ลูก เล่นบาสกับลูกแล้วล่าสุดทำไงให้ลง มันไม่ลงอ่ะ เร็วจนกว่าจะลง ปึ๊บ เฮ้ย ลงปะเมื่อกี้เหมือนจะลงเลยอ่ะอุ้ยต้องกระโดดต้องกระโดด ฮึบ อุ้ยเกือบโดนแล้วปะสนุกไหมลูกๆ อ้าวทำไมลูกๆมาเล่นแต่อันเนี้ย ไม่เล่นอันเดียวกันกับแม่ละไปลูกๆพอได้แล้วอุ้ยนี่ไงห้องวาดรูปศิลปะ <laughs> ลูกมาเขวี้ยงลูกบาสอย่างนี้ได้ไงอะลูก ลูกนี่มันไม่ใช่สนามบาสนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะพาลงน้ำแล้วกันนะลูกนะ เพราะว่าเห็นลูกบอกว่าลูกร้อนอยากแบบแช่น้ำเย็นๆ แม่เลยจัดให้ เย้ เย้ สบายดีจัง เรามาว่ายน้ำกันเถอะลูกๆ นี่เราขึ้นสไลเดอร์กัน ลูกๆตามแม่มา ตามแม่มา แม่อยู่นี่ ลูกๆเร็ว 1 2 3ไปแล้ว สนุกจังเลย สนุกจังเลย เดี๋ยวแม่จะคอยรับลูกนะทำไมวู้สนุกใช่ไหมลงมาเลยวู้ ไอ้ลูกนั่งชิงช้าไหม เอาลูกอีกคนหายไปแล้วอ่ะ ลูกยังว่ายน้ำอยู่ แล้วลูกถือร่มด้วย ฝนตกหรือไงฮะลูกฮะเร็วนั่งชิงช้า นั่งชิงช้าเดี๋ยวแม่แกว่งให้ อ๋อนั้นเรานั่งกัน3คนก็ได้ลูก เย้ เอสนุกจังเลย สนุกจังเลย สนุกจังเลย สนุกไหมลูก สนุกมากๆเลยฮะ แต่ทำไมแม่ไม่เห็นแกว่งให้ผมเลยอ่ะ เพราะว่าแม่กำลังสนุกอยู่ไงลูก กระโดด ไป โอเคค่ะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการพาลูกๆเนี่ยทัวร์แมป Brookhaven แบบเล็กๆ น้อยๆนะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้ทำ EP 2 นะคะ อยากให้พาลูกๆไปที่ไหนอีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะ พี่ริต้าจะได้พาลูกๆไปนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ฝาก IG พี่ริต้าด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat เพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะคะ ว่าพี่ริต้าเนี่ยเล่นกี่โมงนะ เราจะได้เข้ามาเล่นด้วยกันนะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย